สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามเดฟค่ะและในเรื่องของชิบะเรียมรวมถึงข่าวปลาวาฬที่เข้าไปเก็บชิบะนะคะและก็มีข่าวเรื่องกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะก็กำลังจะ list เหรียญของชิบะเข้าไปในกระดานเทรดค่ะและยังมีข่าวอื่นๆอีกนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนค่ะ เราไปดูข่าวแรกก่อนเลยค่ะนะคะข่าวแรกนะก็จะเป็นข่าวในส่วนของตลาดค่ะเราไปดูตลาดสักเล็กน้อยนะคะวันนี้ตลาดก็แดงเดือดนะคะเนื่องจากวันนี้มีการเสวนาของนะคะแบงก์ชาติอเมริกากับยุโรปภาคยุโรปนั่นเองนะปรากฏว่าเฟดค่ะประธานเฟดก็มีการแถลงเหมือนส่งสัญญาณนะคะในเดือนกรกฎาคมและเดือนกันยายนว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะคะก็ส่งผลให้ตลาดนะคะหุ้นทุบลงมาค่ะรวมถึงบิตคอยน์เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ทำให้บิตคอยน์ค่ะนะคะทะลุ สามหมื่น ไป สองหมื่นเก้าพัน กว่านะคะแต่มีเหรียญหนึ่งค่ะสวนตลาดค่ะนะคะเหรียญอื่นถูกทุบมาหมดแต่ เอฟ ที ที กับพุ่งขึ้น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะอะไรพอดีนะคะบริษัทนี้ค่ะมีข่าวด้านบวกๆเกิดขึ้นนั่นเองก็เลยทำให้นะคะมีการดีดตัวสวนตลาดค่ะเราไปดูเรื่องอารมณ์นะคะนี่ก็คือข่าวนะคะข่าวนี้นะคะที่มีการแบ่งปันนะคะก็เป็นข่าวการเสการเสวนาในนโยบายการเงินของธนาคารกลางนั่นเองและไปส่งสัญญาณนะคะเรื่องปรับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะในเรื่องของเงินเฟ้อค่ะก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นและคริปโตค่ะทุบลงมากันนะคะ เราไปดูอารมณ์ค่ะอารมณ์นักลงทุนตอนนี้อยู่ที่ระดับห้าสิบสี่นะคะก็ดาวลงมาตามบิตคอยน์นั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวแรกก่อนเลยข่าวนี้ข่าวปลาวาฬนะคะ หนึ่งร้อยอันดับอิทูเลียนค่ะลำดับต้นๆค่ะ ถือนะชิบะรวมนะคะประมาณสี่สิบเก้าล้านล้านชิบะ คิดเป็นเงินมูลค่าหกร้อยหนึ่งล้านดอลลาร์ค่ะอือหือเยอะมากเลย มาดูนะคะชิบะเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ติดอันดับต้นๆในบรรดาปลาวาฬหนึ่งร้อยอิทูเลียนไม่รวมอิทูเลียนนะคะ stablecoin นะคะเอาเฉพาะนะคะของชิบะนะคะมูลค่าวาฬนะคะ ข้อมูลของวาฬนะคะเผยให้เห็นว่าวาฬอีทูเลียนหนึ่งร้อยอันดับแรกถือครองนะคะประมาณ สี่สิบเก้าจุดหกสอง ล้านล้าน ชิบะซึ่งมีมูลค่าประมาณหกร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะคะ ในกระเป๋าของพวกเขาค่ะ นี่ก็ดูนะคะ ไม่รวมเหรียญอีทูเรียนเหรียญอื่นค่ะ Shiba มูลค่าเยอะมากนะคะ สิ่งที่ทำให้ Shiba เป็นโทเค็นที่ถือครองมากที่สุดเป็นอันดับที่สี่ในบรรดานักลงทุนที่มีชื่อเสียงเหล่านี้รองจาก Ethereum ยู เอส ที ซี และ อ่า Tether นะคะ ยู เอส ดี ที นะคะ Ethereum ยังคงเป็นที่ชื่นชอบอย่างปฏิเสธไม่ได้ในบรรดาปลาวาฬอันดับแรกเนื่องจากปัจจุบัน พวกมันครอบครอง Ethereum จำนวนมากถึง สาม จุดหนึ่งสอง ล้านตามราคาตลาดปัจจุบัน Ethereum นี้มีมูลค่า ห้า จุดหนึ่งสาม พันล้านแม้ Ethereum จะถือ หุ้นใหญ่แต่นะคะวาฬ Ethereum รายใหญ่เหล่านี้ได้กระจายพอร์ตการลงทุนของพวกเขาด้วยการลงทุนจำนวนมากในสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆ อย่างเช่น ยู เอส ที ซี รวมถึง Shiba ด้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือข่าวที่ปานะคะ กระจายการลงทุนหนึ่งในนั้นก็เลือกลงทุนกับ Shiba นั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวโทเค็น เพอร์ อ่า Permanent Exchange ครองตำแหน่ง Shiba เป็นคริปโตยอดเยี่ยมค่ะนะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ BitPoint กล่าวถึง Shiba ว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่รับความนิยมสูงสุดเช่นเดียวกับ นะ เอ ดี เอ และนะคะ ที อาร์ เอ็กซ์ ค่ะ อ่า Bitpoint Bitpoint การแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลในโตเกียวนะคะ เพิ่งเปิดเผยสกุลเงินดิจิตอลนะคะ ยอดนิยม หก อันดับแรกบน แพลตฟอร์มของตนนะคะ ก็มี Shiba ค่ะ จริงๆเขา list เหรียญ Shiba ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ และก็มีอ่า คาคานาอ่าเอดานั่นเองนะคะ นี่ก็คืออันดับ top top ของเหรียญที่ติดนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะ ข่าวนี้พูดถึงหัวหน้านักพัฒนานะคะ ซาโตชิคุซามะเปรียบนะคะ เสมือน Shiba กับบิตคอยค่ะนะคะ ไปดูเขาเปรียบนะคะ บิตคอยเปิดตัวใน สองพันเก้า หลังจากที่เศรษฐกิจของอเมริกาทรุดตัวลงและเข้าสู่ภาวะถดถอยตลาดหุ้นหลั่งไหลอย่างล้นหลามส่งผลให้นักลงทุนขายขาดทุนจำนวนมากในช่วงเวลานั้น บิตคอยปูทางสำหรับระบบนิเวศเศรษฐกิจแบบกระจายอำนาจ ซึ่งใช้เส้นทางใหม่จากสถาบันทางการเงินแบบดั้งเดิมในทางกลับ กัน Shiba เปิดตัวในเดือนสิงหา สองพันยี่สิบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อกระจายอำนาจโดยมีแรงจูงใจในการคืนอำนาจให้กับประชาชนดังนั้น ทั้งบิตคอยน์และ Shiba จึงเป็นโครงการที่กระจายอำนาจและไม่มีการเชื่อมต่อกับหน่วยงานทางการเงินที่มีอยู่นะคะ นี่ก็คือนี่ก็คือข้อมูลนะคะ คุสามารถเปรียบเสมือนนะคะ Shiba กับ กับ Bitcoin ผู้พัฒนาหลักนะคะ Shiba Swap นะคะคุสาม่า พึงเปรียบเทียบโทเค็น Shiba กับ Bitcoin ในการแซดในกลุ่มของเทเลแกรมผู้ใช้คนหนึ่งกล่าวถึง Shiba ว่าพัฒนาโดยผู้พัฒนาปัจจุบันไม่ใช่ โดย อายาชิสำหรับผู้เริ่ม ต้น อายาชิเป็นผู้ก่อตั้ง Shiba โดยไม่ระบุตัวตนและหายตัวไปเมื่อปลายเมื่อปีที่แล้วโดยลบทวิตและบล็อก ทั้งหมดนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะ มีการแบ่งปันนะคะตามความคิดเห็นนะคะ นั้นไม่ค่อยดีนะกับนะคู่ กับ ซาโตชิและผู้พัฒนาโจมตีผู้ใช้ที่ไม่เคารพอา อาโยชินะคะ ซาโตชิกล่าวว่าทั้ง โซโตชินะและก็ผู้ก่อตั้งบิตคอยน์นะคะ ผู้ก่อตั้งบิตคอยน์และผู้ก่อตั้ง Shiba ได้สร้างโครงการแบบกระจายศูนย์สำหรับผู้คนและการพูดถึงในทางไม่ดีเกี่ยวกับพวกเขาถือเป็นการดูหมิ่นคริปโตนะคะโดยนะคะก่อนหน้านี้เคยมีข่าวคาดการณ์นะคะว่าผู้ที่สร้างนะคะ Shiba อาจจะเป็นคนเดียวกับบิตคอยน์หรือไม่ตรงนี้ก็เป็นแค่กระแสข่าวนะเพราะลักษณะการสร้างเขาใกล้เคียงกันเขาอาจจะมองว่าบิตคอยน์เนี่ยสร้างมาจำนวนจำกัดและสร้างหมินเหรียญมินแบบขำๆโดยให้มีจำนวนเยอะๆนะคะเพื่อนะคะให้ทุกคนไปบริหารจัดการเองหรือไม่ตรงนี้เป็นการคิดส่วนตัวเท่านั้นนะคะขำๆนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะไปดูข่าวอื่นต่อนะคะข่าวนี้พูดถึง Shiba ได้รับการจดทะเบียนใหม่บนแพลตฟอร์มการซื้อขายของญี่ปุ่นนะคะ ข่าวนี้นะคะก็ Shiba ถูก list เข้าไปในกระดานเทรดของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ Shiba ได้รับคะแนนในการแลกเปลี่ยนคริปโตใหม่นะคะครั้งใหญ่โดยในครั้งนี้นะคะ เอส บี ไอ วี ซี Trade ซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตในเครือข่ายของ เอส บี ไอ นะคะซึ่งเป็นบริษัทโฮลดิ้งโฮลดิ้งทางการเงินในโตเกียวค่ะได้ทวิตใหม่นะคะแจ้งให้ทราบว่าจะ list รายการคริปสินทรัพย์คริปโตสามรายการได้แก่ Shiba นะคะและก็ ดี เอ ไอ และก็ เอ ที โอ เอ็ม ซึ่งจะทำให้จำนวนสินทรัพย์ทั้งหมดในปัจจุบันจัดการได้ถึง ยี่สิบ รายการค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้เหรียญ Shiba นะคะได้ใช้ประโยชน์หรือดึงนักลงทุนหน้าใหม่ๆเข้ามาถือเข้ามาซื้อมากขึ้นนะคะ การแลกเปลี่ยนทวิตของ ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเริ่มจัดการสามหุ้นตั้งแต่ วันนี้ Shiba และก็ ดี เอ ไอ และก็ เอ ที โอ เอ็ม ขณะนี้มีมูลค่าคริปโตทั้งหมดนะคะยี่สิบประเภทนะคะกำหนดเวลา เป็นได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม นั่นหมายความว่าเขาจะ list เหรียญ Shiba ในช่วงเดือนหน้าค่ะนะคะในโพสต์บล็อกอย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการของนะคะ เอส บี ไอ ค่ะระบุว่าบริการซื้อขายโดยใช้ นะคะ Leverage ของ ดี เอ ไอ และบริการเดิมพัน เอ ที โอ เอ็ม มีกำหนดจะเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคม ส่วน เอส บี ไอ เป็นบริษัทซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลที่ตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งให้บริการแพลตฟอร์มการซื้อขายและแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลให้บริการซื้อและขายสกุลเงินด้วยสกุลเงินคำสั่งรายการ รายชื่อใหม่คาดว่าจะเพิ่ม ความเสี่ยงของ Shiba ในตลาดญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนนะคะในเดือนพฤศจิกาหกห้านะคะ BitPoint กลายกลายเป็นบริษัทและ การแลกเปลี่ยนอันดับต้นๆของญี่ปุ่นที่มีชื่อ ที่มีรายชื่อ Shiba ในทวิตใหม่ BitPoint ยืนยันการสนับสนุน Shiba อีกครั้งโดยแสดงรายชื่อสินทรัพย์คริปโต สิบหก รายการที่จัดการซึ่งรวมถึง Shiba เข้าไปนะคะนี่ก็คือข่าวนะคะว่าเขาก็เป็นเจ้าแรกๆนะคะบริษัท BitPoint นะคะเป็นคน list ก่อนและตอนนี้ค่ะ เอส บี ไอ กำลังพิจารณาที่จะ list เหรียญ Shiba เข้าไปนะคะเพราะเขาประกาศไว้สามเหรียญนะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึง Shiba เข้าสู่กระแสการแลกเปลี่ยนในญี่ปุ่นนั่นก็คือข่าวเดียวกันค่ะก็คือ เอส บี ไอ ก็เปิดให้บริการซื้อขายคริปโตนั่นเองนะคะ มาจากทวิตค่ะ เอส บี ไอ Group ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านบริการทางการเงินที่โดด ที่โดดเด่นในญี่ปุ่นได้ก้าวเข้าสู่สินทรัพย์ดิจิตอลตรงนี้ถ้าสังเกตนะคะเพื่อนกลุ่มเอเชียค่ะกลุ่มประเทศยักษ์ใหญ่เอเชียเนี่ยเปิดรับสินทรัพย์ดิจิตอลมากขึ้นแล้วนะคะดูได้จากผู้ให้บริการนะคะเริ่มมีนะคะให้บริการคริปโตมากขึ้นมีกฎหมายออกมามากขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะข่าวนี้ก็เขียนว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั่นเองเขามีการประกาศการซื้อขายสะสมและให้ยืม Shiba และสินทรัพย์ดิจิตอลที่รองรับอื่นๆนะคะอีกสองเหรียญนั่นเองนะคะ อ่านี่ก็คือข่าวนะคะเปิดรับซื้อขาย Shiba แล้วมีผล แล้วนะคะ เราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะ ข่าวนี้ก็มาจากข่าวเกี่ยวกับ Shiba เบงบิงนะคะบิงนะคะและเครื่องแต่งกายที่เน้นชุมชนนะคะข่าวนี้นะคะเป็น Shiba เบงบริษัทเสื้อผ้าน้องใหม่ที่เน้นเรื่อง Shiba กำลังเริ่มบินอายุเพียงหนึ่งปีพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นหลังจากที่นั่งนะโกบี้เจ้าของแล้วเขาก็ทำลายนะคะ Shiba เอบริงนะคะและสิบขั้นตอนที่เขาล่างไว้เพื่อสำเร็จนะคะนี่ก็หมายความว่า เขาเอาแบรนด์ของ Shiba เข้าไปในโลกของความเป็นจริงนะคะเพื่อนไม่ใช่มีเฉพาะ Shiba นะจริงๆมีอีทูเรียนอยู่ด้วยนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็สร้าง Shiba นั่นเองนะคะก็ทำให้คนได้รู้จักมากขึ้นในโลกของความเป็นจริงนั่นเองตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะ Shiba บริงนะคะเป็น ลูกของเสื้อผ้าของนะคะ อ่า แกนบีนะคะเขาต้องการเปิดธุรกิจที่ไม่เพียงช่วยเผยแพร่การรับรู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Shiba แต่ยังเผาโทเค็น Shiba ในระบบการในกระบวนการด้วยความคิดที่ทำนะที่เข้าใจธุรกิจของ Shiba เบรงกำลังจะบรรลุเป้าหมายนั้นธุรกิจทั้งหมดของพวกเขาเผา Shiba ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการขายปัจจุบันเขามีสามนะคะมีสามความร่วมมือคือการทำงานร่วมกับคริปโตเคอเรนซี Next O O G ศิลปิน เอ็น เอฟ ที ที่มีสไตล์หลากหลาย Shiba Louis ขับนะคะซึ่งรวบรวมทุกสิ่งทุกสัปดาห์ของ Shiba นะคะนี่ก็คือนะคะสิ่งที่ ข่าวนี้สื่อสารนั่นเองก็เป็นประโยชน์ต่อ Shiba ในอนาคตนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับ Shiba อินุนะคะ อ่าคลิปนี้ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ
คลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ อย่าลืมนะคะ ความรู้บริหารเงินบริหารความเสี่ยงนะคะ ข่าวสาร